ไทยฮอนด้าก้าวสู่ปีที่ หกสิบ เปิดตัว สอง โมเดลใหม่ รุกตลาดต้นปี พร้อมเดินหน้าสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้า ไทยฮอนด้าผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์และเครื่องยนต์อเนกประสงค์ฮอนด้าในประเทศไทย เดินหน้าเข้าสู่ปีที่ หกสิบ พร้อมตอกย้ำความเป็นผู้นำรถจักรยานยนต์อันดับหนึ่งในประเทศไทย โดยส่งรถจักรยานยนต์ สอง รุ่นใหม่รุกตลาดต้นปีในงานไทยฮอนด้า Leading the Future Press Conference สองพันยี่สิบห้า นำโดยรถจักรยานยนต์สปอร์ตพรีเมียม All New Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ เอกลักษณ์แห่งความภูมิใจที่ชูเทคโนโลยีไปอีกระดับ เพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย และประสบการณ์การขับขี่ที่สะดวกกว่าที่เคย ตามด้วยรถจักรยานยนต์ เอ ที ในสไตล์ High Fashion Honda Giorno Plus Disney Fantasia eighty-five Years Limited Edition ที่พร้อมสร้างปรากฏการณ์สุด magical แก่เหล่าสาวกมิกกี้เมาส์มาในลวดลายแอนิเมชันระดับตำนานอย่าง Disney Fantasia เพื่อฉลองครบรอบ แปดสิบห้า ปี โดยผลิตจำนวนจำกัดเพียง สองพัน คันเท่านั้น ทางด้านสถานการณ์ตลาดรถจักรยานยนต์ Honda ในประเทศไทยนั้น ปีที่ผ่านมาไทยฮอนด้าสามารถจำหน่ายรถจักรยานยนต์ได้ถึง หนึ่งจุดสามแปด ล้านคัน จากตลาดรวม หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านคัน พร้อมครองตำแหน่งผู้นำตลาดรถจักรยานยนต์ไทยติดต่อกันเป็นปีที่ สามสิบหก ซึ่งเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือ และการสนับสนุนอย่างแข็งแกร่งจากผู้จำหน่ายทั่วประเทศ สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ทางไทยฮอนด้าคาดการณ์ว่าตลาดจะเติบโตประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านคัน โดย Honda ตั้งเป้าจำหน่ายถึงผู้ใช้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามหก ถึง หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ล้านคัน หรือเติบโต หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ และยังคงมุ่งมั่นกระตุ้นตลาดด้วยการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ เก้า รุ่นในปีนี้ พร้อมพัฒนากลยุทธ์ด้านการขายและบริการในรูปแบบดิจิทัล เพื่อโครงสร้างตลาดที่แข็งแกร่ง และเพิ่มความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าต่อไป